ข่าวฮอตประจำสัปดาห์ เริ่มกันที่ข่าวความรักของคู่นี้ ที่ขอ move on ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะสำหรับแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุลชานนท์ที่สาวแอฟออกมาเปิดใจว่าสบายใจมากขึ้น หลังนนกุลออกมายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่ ชมฝ่ายชายเป็นคนชัดเจน ส่วนเรื่องอายุก็แอบมีกังวล ขอบคุณสำหรับคนที่เป็นห่วง บอกต่อปีใหม่และครอบครัวรับรู้ ต่อมาทางด้านหนุ่มนนกุลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมวลีเด็ดว่า ยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรัก ทางด้านดราม่าคนไม่เห็นด้วย ก็เห็นข่าว แต่ขอโฟกัสแค่คนรอบข้าง พร้อมหยอดต่อว่าผมรอได้ แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนาน ไปต่อกันที่ข่าวของนักร้องหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังโดนโยงเป็นนักร้องมีโลกสี่ใบ ซึ่งมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปที่โปรโมทรายการว่า เมื่อสัปดาห์ก่อน น้องนอนไม่หลับเลยค่ะ เพราะว่าน้องสงสารพี่อ๊อฟแล้วก็เป็นห่วงพี่อ๊อฟมากเลยค่ะ ที่พี่อ๊อฟถูกโยงว่าเป็นนักร้องโลกสี่ใบ ซึ่งทางด้านอ๊อฟได้กลับมาตอบว่า พี่สบายดีครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ และต่อกันที่ข่าวดราม่ามิสยูนิเวิร์ส 2023 ถึงแม้การประกวดจะสิ้นสุด แต่ดราม่ากลับไม่จบค่ะ เมื่อสาวงามจากประเทศนิการากัวได้มงกุฎไปครอง ท่ามกลางข้อกังขาของชาวเน็ตที่มองว่าไม่ควรที่จะได้มง คนที่จะได้มงน่าจะเป็นแอนโทเนีย ซึ่งประเด็นดังกล่าวถูกโยงไปที่แอนจักรพงศ์เจ้าขององค์กรมิสยูนิเวิร์สคนล่าสุด ล่าสุดทางด้านแอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบออกมาเคลียร์ชัดไลฟ์สดสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องประกวดนั้น ก็มีทุกปี ซึ่งแอนเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร เรื่องคอมเมนต์ด้านลบ เพราะมองว่าการรับชมโชว์เป็นความพึงพอใจรายบุคคล เราเป็นเจ้าขององค์กรคือการพัฒนา และทุกอย่างต้องรู้แพ้รู้ชนะ จะให้ทุกคนมาว่าคนไทยเป็นเจ้าของ แล้วจิ้มใครก็ได้คงไม่ใช่ ถ้าเป็นนักดูที่ดีต้องเคารพกติกา และต้องเป็นนักวิจารณ์ที่เป็นมืออาชีพไม่ใช่ขี้แพ้ชนตีข้ามฟากมาที่นักร้องใบเตยสุธีวันที่ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังถูกปล่อยตัวชั่วคราวคดีแชร์ Forex 3D โดยเธอเผยว่าวันนั้นรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น 3 เดือนแรก มีแค่วิญญาณเลยที่หล่อเลี้ยง และหล่อหลอมให้เราตื่นขึ้นมาได้ในแต่ละวัน ทุกคนในนั้นพูดตลอดว่านึกถึงหน้าลูกไว้นะ อย่าเป็นอะไรไปเด็ดขาด ห้ามคิดอะไรที่แย่ๆ คิดอย่างเดียวว่าต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้ ก็ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต และขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอด ในวันที่ใบเตยออกมาไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับดีขนาดนี้ ปิดจ็อบกันที่ข่าวที่ตอนนี้คนพูดถึงมากสำหรับปมนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบ เนื่องจากเพจดังได้ออกมาทิ้งบอมว่า วงการลูกทุ่งนี้ไม่เคยให้กูได้พักกันเลยนะ อย่าคิดว่าผู้ชายจะเจ้าชู้ได้อย่างเดียว เพราะผู้หญิงก็ลันลาได้ไม่แพ้กัน กูได้กลิ่นตุ่ๆว่าตอนนี้นักร้องลูกทุ่งสาวท่านหนึ่งมีโลกสองใบ สับรางเก่งไม่ไหว สับไปสับมา มีปัญหารถไฟปะทะกันเฉยเลยท่ามกลางคอมเมนต์ทายว่าเป็นใครกันนะ ว้าย ล่าสุดไม่ต้องเดากันแล้วสินะ เมื่อเพจอีกี้ขยี้ข่าวก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่า นักร้องโลกสองใบเป็นใคร โดยเขียนข้อความว่าสรุปกูใบ้ภาษาอังกฤษแบบตรงตัว ยังไม่มีใครรู้ หน้าที่กูคือมาเฉลยอีเจมอย เรื่องมันจะเป็นยังไง มันคือไม่เกี่ยวกับกูนะคะ หญิงลีศรีจุมพลเด้อ